Gta Morgan City สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับผม SIT THE GAME คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการถอน M-CREDIT ครับ M-CREDIT จากตลาด Action House ใครยังไม่รู้เกี่ยวกับตลาดนี้นะครับ ให้ย้อนไปดูคลิปเก่าของผมที่ลงไว้ก่อนหน้านี้เลย มีข้อมูลทุกอย่าง และเป็นคลิปนี้จะมาสอนการถอนเงิน M-CREDIT ครับเออมันเป็นหน่วยเงินในตลาด เอ เอช หรือ Action House นั่นแหละ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากและง่ายดายมากๆครับ ก่อนจะไปเข้าเนื้อหาหลักนะครับ มีกิจกรรมจากเพจนั่งเล่นเกมครับ แจกตัวเกมที่ผมใช้ทำคลิปทุกคลิปคลิปเลยสำหรับ เอ พี เค ครับผม เพียงแค่ไปติดตามเพจนั่งเล่นเกม ให้ครบ หนึ่งพัน คน แล้วไปพิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าอยากได้ อยากได้ และกดไลค์ให้ครบ หนึ่งร้อย ไลค์แค่นี้ผมก็จะมาแจกตัวเกมให้ได้เล่นกันแล้วครับ นิดนึงนิดนึงโฆษณาครับโฆษณาร้านวาดรูปครับวาดรูปจากตัวละครในเกม ของสาวน้อยโซจูอันนี้แฟนผมเองนะ <laughs> อาจจะรอนานหน่อยเพราะว่า คนวาดรูปเนี่ยเขาติด โอ ซี มีภารกิจแบบทำงานมันเหนื่อย อาจจะไม่ค่อยจะได้รับ อาจจะรับช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครแบบรอได้อยากสั่งงานจริงๆก็ไปติดต่อสั่งได้ครับ เอาเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักครับ มาที่ตลาดน้ำครับ มาตรงนี้เลย จุด Action House จะมี เอ็น พี ซี อยู่ ให้กด N เลย เข้าสู่หน้าต่างร้านค้านะครับผม มันจะมีสอง choice ให้เลือก หนึ่งเข้าร้านค้ากับถอนเงิน เราเข้าไปในร้านค้าก่อนครับ เข้าไปในร้านค้าแล้วเนี่ยมันจะมีสกุลเงิน สกุลเงินที่เราจะถอนเนี่ยก็คือ เอ็ม ซี ก็คือ M Credit ครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ สี่ร้อยสามสิบ เอ็ม ซี ครับ เดี๋ยวเราจะถอนกัน กดหน้าต่างตลาดขึ้นมาครับ เลือกอันที่สอง กดไปเลยครับ ขอถอน M Credit คุณต้องการขอถอน M Credit หรือไม่ขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาท ขั้นตอนนี้เป็นการยืนยันตัวตนสำหรับการขอถอนเท่านั้นนะครับ ให้เรากดตกลงไปเลยนะ ตกลงเสร็จแล้วดำเนินการส่งคำขอเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็ไปที่เพจ Gta Morgan City มาที่หน้าเพจแล้วนะครับ นี่เพจมีผู้ติดตามเอ่อหนึ่งแสนคนนะครับ อันนี้คือเพจจริงนะ ถ้าหากว่าเป็นเพจอื่นที่คล้ายกัน ถ้าผู้ติดตามไม่ถึงแสนเนี่ย ก็ไม่ใช่เพจจริงนะครับ อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะ หลังจากนั้นเนี่ยให้กดส่งข้อความไปครับ เราต้องทักไปขอไลน์กับแอดมินนะครับ แล้วก็เวลาทำการของเพจเนี่ยก็ตั้งแต่สี่โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยครับ แอดมินครับ ผมมาดำเนิน เรื่อง ขอนถอน M เครดิต ครับผมอ่าส่งข้อความไปรอแอดมินตอบนะครับ อย่าไปทักข้อความซ้ำแอดมินตอบกลับมาแล้วครับ
แจ้งไลน์ได้เลย
เขาก็จะให้ไลน์มา แล้วก็กดเข้าไปในไลน์ครับ นี่เราก็เข้าไลน์ไปแล้วครับ ทักแชทเลย เดี๋ยวเราพิมพ์ข้อความส่งมาให้นะ แอดมินครับ ผมมาแจ้งถอน M Credit ครับ พิมพ์ไปอ่าเราก็รอครับ รอเหมือนกันเลยกับ Facebook ครับ รอให้แอดมินเขามาตอบแล้วมาอ่านนะ เดี๋ยวเขาจะส่งลิงก์กรอกแบบฟอร์ม ข้อมูลในการยืนยันในการถอนให้แอดมินเขาตอบแล้วขอชื่อในเกม แจ้งยอดที่จะถอนครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อในเกมของเราไปเลยครับ ชื่อผมก็ซิดดาวครับ ชื่อในเกม แล้วเราก็เว้นวรรค M Credit สี่ร้อยสามสิบ นี่ เอ็ม ซี ปึ๊บ ถอนเท่าไหร่เราก็เขียนไปตามเท่านั้นเลยครับ ปึ๊บอ่าส่งไปแล้ว กดแจ้งถอนในเกมแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอารูปมายืนยันไว้อ่ะแจ้งถอนแล้วเราก็แคปรูปมาปึ๊บนี่ครับ ผมถอนแล้วครับ แจ้งถอนในเกมแล้ว ขอยืนยันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะให้แบบฟอร์มการกรอกเพื่อขอถอนมาครับ นี่แบบนี้เลยเราก็พิมพ์ตอบกลับไปโอเคครับ แล้วเราก็เข้าไปกรอกครับผม เข้ามาในแบบฟอร์มครับ ขั้นต่ำเนี่ยไม่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย M เครดิต ยอดเงินจะโอนเข้าภายในหนึ่งวัน กรอกชื่อในเกมครับปึ๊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 บแล้วก็ใส่ชื่อบัญชี wallet ที่ได้รับที่ใช้รับเงินอ่ากรอกไปปัจจุบันยังไม่มีบัญชีธนาคารในการรับเงินนะครับ อันนี้อาจจะต้องรอนะ แล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจำนวน สี่ร้อยสามสิบ แล้วก็เนี่ยเขาจะมีการหักค่าธรรมเนียม สิบห้า บาทนะครับ ไม่เกินนี้ นี่แล้วก็บอกว่าแจ้งไลน์แล้วก็ส่งไปเลย ครับแค่นี้ก็ง่ายๆเอง แล้วก็รอเงินเข้านะ โอ้แอดมินโอนเงินเข้าแล้วเห็นไหมว่าผมแจ้งถอน สี่ร้อยสามสิบ โดนหักออกไป สิบห้า บาทเองครับอ่าสงสัยอย่าลืมถามนะจ๊ะ